สวัสดีค่ะ กะลาไบค์ ไทอิสานว่าซ่าน มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นต้นไม้ป่าค่ะ แล้วก็เป็นสมุนไพรมีประโยชน์ทั้งต้นเลยค่ะ นี่ ตอนนี้เขากำลังเป็นช่วงที่เขาเป็นลูกเป็นผลแล้วก็ นี่ ช่วงหน้าฝนพอดีเลย เริ่มสิเข้าหน้าฝนนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะลูกสุกเขาก็จะเป็นนี่ค่ะ สีเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้คือ นี่ เวลาเขาแก่จัดนี่ เขาก็จะแตกอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเมล็ดเขาก็จะร่วง ร่วงลงพื้นแบบนี้เลย นี่ อันนี้เนี่ยค่ะ มีประโยชน์นำ แล้วก็ชื่อของเขาคือขันทองพยาบาลค่ะ นี่กำลังสุกเต็มเลย แต่ว่าถ้าทำถนนสี่เลนก็คือสิถูกตัดค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ริมถนนค่ะ เขาอยู่ริมถนน แล้วเส้นนี้ก็คือ อีกบ่กี่ปีก็คือ เป็นถนนสี่เลนแล้วค่ะ แล้วเขาก็ต้องถูกตัดออก เสียดายค่ะ ปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ลองไปเพาะดูค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าสิพาไปเบิ่งต้นไม้อิหยัง กะติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยๆ